สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกแท็กติกนะครับในการขึ้น Manager ครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกม1คลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับ2คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับแผนที่เราใช้อยู่นะครับก็จะเป็น 433 Holding นะครับ ก็จะมียายาตูเล่ที่เข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งมาตั้งแต่วันแรกเลยครับที่กิจกรรมเข้านะครับ เป็นแพ็คที่เป็นนักเตะที่ขายไม่ได้นะครับ เปิดใน เพชร 3,000 เพชรนะครับ ก็ ยังอยู่ที่ 109 อยู่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า 109 นี่ถ้าจะติด top นี่ก็ลำบากพอสมควรนะฮะ ต้อง 110 นะครับ ถึงจะติด top 250 นะครับ ในส่วนของ นักเตะก็กล่าวไปแล้วครับ เรามาดูแท็กติกกันบ้างครับ ในส่วนของแท็กติกนะครับ ก็ คงจะเป็นประมาณนี้ครับ คล้ายๆเดิมนะ จริงๆก็อันเดิมนั่นแหละ <laughs> ความเร็ว2นะครับ ระยะส่งบอล1ครับ แนวคิดการเล่นก็เป็นการบุกครับอิสระนะครับ เกมบุกก็จะเป็น 2-1-2 อิสระนะครับ เกมรับนะครับก็จะเป็น 3-1-2 คุมพื้นที่นั่นเองครับ ในเรื่องของผลประกอบการจากซีซั่นที่แล้วนะครับ ก็คงจะต้องให้เครดิตนิดนึงนะครับว่าอยู่อันดับที่ 214 นะครับก็ถือว่า ติด top 250 อยู่เหมือนกันครับ ก็ติดมาเรื่อยๆนะครับ ต่อเนื่องกันนะครับ ดังนั้นแท็กติกนี้นักเตะเหล่านี้นะครับ ดีแน่นอนครับ ว่าไปแล้วไปกันดู 2 เกมเลยนะครับไปเลย โอเคครับในส่วนของนักเตะนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ ตรง
Well, nights like these are just what you look for as a spectator.
ของหน้า เขา 106 นะฮะ
A warm welcome. I'm your match commentator, Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
ของหน้า 106 ไม่รู้ว่าเขาใช้ใคร OVR อาจจะไม่เยอะมากมั้ง อ๋อ เขาใช้องร
And every reason to believe we're in for an entertaining match here.
ี แล้วก็สลับตำแหน่ง กันหน่อยนะฮะก็เลย OVR ดู
It is Liverpool versus Manchester United.
ก็ดูน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่านักเตะก็ยังโหดอยู่เหมือนกันครับ
Well, I'm excited by this encounter today. Both teams have a good game plan.
เริ่มเกมครับ
Both teams can be physical
เฟเดอร์จาคัวครับ
Both teams have creative players.
เป็นฝ่ายคิก ออฟก่อนครับผม
It could be a case of who wants it more.
แต่ตอนนี้บอลยังเป็นของอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ตอบบอลไปตอบบอลมาเสียบอลซะงั้นครับฟองริเบอรี่ครับ
Ribery.
ตัวตึงใน Manager แน่นอนครับลูกนี้เปิดมาให้ที่องรีและ
Henry.
ตูเล่ครับมงโขกออกมาครับเป็นจังหวะโต้กลับแล้วนะครับ โรนัลโด จ่ายมาจังหวะนี้ถึงด้วยโอ้โห จังหวะนี้ ปีโลครับ พยายามจะพลิกบอลแหละนะครับแต่ว่าโดน tackle ไว้ได้ก่อนครับเป็น โอกาสในการ เตะลูก corner มาแล้วจังหวะนี้มงมาโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแฟรงค์ไรการ์ด ชิบกูตัวเลนสั้นกันมาครับบิวอัพจากแดนหลัง มาที่องลีครับ ถึงนิโควิลเลียมนิโควิลเลียมนิโควิลเลียม พลิกใช้ได้แล้วโอ้โหลูกนี้ไม่มีคนปิดไม่มีคนประกบเกือบแล้วเมื่อกี้ นี้เปิดมาแล้วอย่างไรครับ บอลเป็นของใครเป็นของเฟนเดอร์จาคูครับไปครับ โตกลับอีกรอบหนึ่ง รอบนี้จะมาได้ไหมปิโลไหลออกมาให้ที่ฟิโก้ คืนมาที่ปิโลครับเข้ากลางมาที่แฟรงค์ไรการลูกนี้ก็ไม่ต้องจับอะไรโอ้โห โปติจะหนึ่งๆไปแล้วนะครับจังหวะนี้ ชิโบกุตัวครับปัดไว้ได้ครับและลูกนี้มงออกมาโอ้โหหลุยส์ฟิโก้ครับทำได้จนได้ครับผม คืนนำไปที่1-0นะครับ จากลูก corner ครับ
Let's see this again, because the delivery
ตัวนี้โรเบโตคาร์ลอสครับเปิดมา
played into
ในเสาแรกครับและหลุยส์ฟิโก้ครับก็มงออกไปที่เสาสองฮะ
so easy. It's a lovely goal. And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
มาแล้วครับ4-2-4เอาแล้วโดนตัดได้แล้วจังหวะนี้ และฟิโก้ครับพลิกมาหนึ่งจังหวะโอ้มีมาแล้วเติมไหมโอ้โหเพื่อนกำลังเติมมาไม่จ่ายเลยครับแฟรงค์รายการ
Well, it's a good effort to extend
เพื่อนเติมมาอย่างดีนะ โอ้โห
Game's still in the balance here.
นาทีที่39ครับ ยับสตามไม่ได้ครับแม่ลูกนี้โตกลับเร็วมาที่โรนัลโดจับมาจังหวะหนึ่งและพลิกมาหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับผมโอ้โห ขึ้นนำไปที่2-0นะครับ ก็คงจะต้องบอกเลยว่านักเตะก็มีส่วนสำคัญมากๆนะครับคือมันสำคัญมันเขาเรียกว่า มันเหมือนการปรุงอาหารนะฮะในโหมด manager เนี่ยนักเตะนะครับแผนแท็กติกการ train work rate ต่างๆนานาครับทุกอย่างนะครับ คือมันจำเป็นต้องผสมผสานให้มันกลมกล่อมที่สุดนะฮะมันจะแบบ มีแท็กติกดีแต่ว่ามีนักเตะไม่ดีมันก็ไม่ติด top 250นะ มันต้องมีทุกๆอย่างหลายๆอย่างนะครับรวมๆกันจริงๆนะครับผม ครับองรี ทูเร่ ไหลออกมาครับโดนตัดไว้ได้ครับจากตูลาม ตัวกลับมาอีกรอบนะครับตูเล่มาเล่นที่หลุยส์ฟิโก้ครับเตะยาวเกินไปฮะจังหวะนี้ ยับซ้ำครับเล่นสั้นกับคานาวาโร ที่ ตูเล่ครับ นิโควิลเลียม ตูลามครับ วิลเลียม มาที่องรีครับจังหวะนี้ และแฟรงค์ไลกาไปอยู่ตัวอะไรตรงนั้นโอ้โหแล้วเคลียร์ทันฮะ ลูกนี้หม่งมาถึงด้วยครับ ตูลาม จุเลยครับองรีและลูกนี้วันไดครับแท็กบอลไว้ได้ครับสวยงาม ปิโลครับมาที่ตูเล่และจังหวะนี้โอ้โหลูกนี้แทงทะลุช่องทะลุถึงหัวใจโอ้โห 3-0 พูนสวัสดิ์ฮะ โรนัลโด101ก็ยังไหวอยู่นะครับผม ใครที่ไม่มีโรนัลโด105นะครับ101ก็ยังแบกในโหมด manager เหมือนกันฮะ เนี่ยคือสาเหตุที่ยังไม่กล้าเปลี่ยน105นะครับ หมายถึงนักเตะคนอื่นนะครับ เพราะโรนัลโด101ยังไหวอยู่นะครับแต่ว่า OVR ของเราเนี่ยมันควรจะต้องขึ้นไปที่110นะครับ โอ้โหลูกนี้ถากเสาไปนิดนึงครับ เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ บิวอามาจากแดนหลังครับฟานได แฝงไรกาครับพลิกได้ตูเล่ ปิโลครับลุยฟิโก้เล่นสั้นกับปิโลบอลทูฟิโก้ และไหลจังหวะนี้เกือบถึงฮะ คานาวาโร บังบอลดีครับ เวอร์จิลฟันได้และจังหวะนี้ฟาวครับผม มีการฟาวเกิดขึ้น ตูเล่หยอดมาตรงกลางแม่แล้วก็หมดเวลาครับ ชนะไปที่3-0ครับเดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดนักเตะกันนี้นะครับแต่ถือว่า ใน90นาทีคิดว่าน่าจะสอบผ่านกันทุกคนฮะไม่น่าจะมีใครที่สอบตกนะครับ โรนัลโดอาจจะยิง6เข้า4นะครับก็ถือว่าโอเคมากๆครับ ไปดูกันฮะโรนัลโด 9.5 นะครับยิงไป2ลูกนะครับฟิโก้1ลูกครับ รอง MVP นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกมที่2กันบ้างครับ โอเคครับหวังว่าคงจะไม่หลุดนะฮะ หวังว่าคงจะไม่หลุดนะครับ หลุดจนได้ครับผมโอ้ เซ็งเลย
Welcome everyone on a
โอเค ครับเกมที่2ครับเมื่อกี้หลุดไปนะครับ
I'm Derek Ray.
มาที่เฟนเดอร์จาคูครับ OBR 109ครับมาด้วยแผน 4-3 ครับเล่นในบ้าน ก็เจอ109เหมือนกันครับ NCC 1212Y ครับผม
It is Liverpool and they face
เริ่มเกมครับเฟนเดอร์จาคัวเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนครับ
Well, the we've got two teams who like to play
ปีโลออกมาทาง
We get a good game here. It should be.
ไปครับ เล่นสั้นกันครับ ออกมาทางซ้ายครับคาร์ลอส เติมมามีโอกาสได้เปิดไหมเปิดแล้วครับผม และลูกนี้เป็นลูก corner ไปครับ
So a corner now.
โรเบโตคาร์ลอสเปิดมาไม่ได้ฮะ กาลินชา ไปแล้วกระชากไปแล้วกระชากไปแล้ว ดึงผู้เล่นของ เฟนเดอร์จาคัวไปถึง1คนและลูกนี้เปิดมาครับเอาแล้วโอ้โหได้เปิด และจังหวะนี้โอ้โหขาไม่ถึง <laughs> โอ้ได้โอกาสยิงด้วยนะครับจังหวะโต้กลับน่ากลัวสุดๆบุฟฟอนครับเซฟไว้ได้ก่อน
Lilian Thuram.
ตุลาครับเข้ากลางมาหลุยส์ฟิโก้ ที่โรนัลโดครับ นี่ครับช่องนี้ว่างแล้วปีโลว่าอย่างไรปีโลโอ้โห รับจบอีกแล้วครับปีโล โอ้โห ลูกนี้ครับสอดเข้ามาเติมนะครับจังหวะนี้ครับโรนัลโดครึ่งๆวนๆครับและเห็นช่องนี้ ปีโล โอ้โห เติมได้สวยครับจ่ายลงตัวมาก คือนำไปก่อนครับอยู่ที่1-0ครับ
1-0 here.
กาก้ามาที่กาลินชา กาลินชาพาวนไปแล้วครับโดนคาร์ลอสตัดไว้ได้ครับ ปิโลเล่นเร็ว ออกบอลมาที่โรนัลโดครับ มองเพื่อนแล้วเห็นแล้วแฟรงค์ไรกาเติมมาแล้ว จ่ายมาที่ลุยฟิโก้ ตูเล่ครับและโรนัลโด ลูกนี้โอ้โหยิงเสาแรกไปครับผม ขึ้นนำไปที่2-0นะครับ ขาดเธอไม่ได้ โอ้โหต้องร้องเพลงนี้ให้โรนัลโดเลยนะ ดีทุกโหมดเลยครับโรนัลโด
Gets down.
แต่ตัว105ไม่มีปัญญาจะซื้อนะครับแพงเกิน 8,000 ล้าน ซื้อปุ๊บจนทันที
So the ball rolling again. 2-0 the score.
ไปครับ กาก้าด็อกบา
Modric.
โมดิช
So well struck pass.
ลูกนี้หยอดมาครับให้ที่เตโอเอร์เนงเรครับติดตูลาม บอลยังเป็นของเตโออยู่ครับ จิ้มมาที่มูซิล่าครับกาก้าจะโอกาสพลิกแล้วโอ้โห ขอให้ได้พลิก เป็นประตูทันทีครับ ตามตีตื้นมาที่2-1ครับจากกาก้าจังหวะนี้ครับจิ้มสวย และกาก้าก็หาช่องดีครับมีช่องแค่นิดเดียวครับแล้วก็ยิงไปครับผม2-1ครับ ในแค่ครึ่งแรกนะครับ
Rolling again, 2-1 the scoreline.
แล้วก็หมดไปครับ ไปลุ้นกันต่อในครึ่งหลังครับ ไปดูการตัดเกรดหน่อยแล้วกันครับในนักเตะ ก็ประมาณนี้ครับโรนัลโดสูงสุดนะครับ
Back underway here into the second half.
ก็สอบผ่านบ้างสอบตกบ้างครับตามตำแหน่ง ตามฟอร์มวันนี้ โอ้โหแทงสวยฮะแต่ว่าตัดได้จากฟานไดสตอยคอฟลูกนี้พลิกมาหนึ่งจังหวะ ที่มาที่ปีโลไม่ถึงครับ
Marcel Desailly. Drogba has it.
เอาแล้วจังหวะนี้
Musiala.
มูซิล่าครับ โอ้โหลูกนี้
Respectable, but the goalkeeper
โมโหเหมือนโกรธใครมา
have it covered. Desailly.
ตุลาม โอ้ผ่าน
Now we have 30 minutes to go.
จ่ายแรงนะครับเมื่อกี้
Jamal Musiala.
เอาละจังหวะนี้ปุสกัสไหลมาให้กาลินชาและจังหวะนี้ได้ไหมได้อยู่โอ้โห กาลินชาครับ ชิงไปชิงมามีช่องเฉยเลย ชิงกันไปชิงกันมาครับ ลูกนี้ โอ้วิ่งไปปิดไม่ทันครับ วิ่งไปบล็อกไม่ทันนะเมื่อกี้อ่ะเป็น2-2ครับ
Luis Figo.
โรนัลโดครับออกมาทางขวาให้ตุลาม เข้ามาที่ฟิโก้
Enough. Just looking for that
กระชากออกไปทางขวาแล้วจะเปิดแน่ๆ ถึงไหมไม่ถึงนะ บอลลูกนี้แม่ไม่ได้ครับ
And in the end, no damage
เดไซ
Modric.
มาที่โมดิต
Maicon.
ไมคอน กาก้า ไปครับแฟงไรกาดตัดบอลได้
Level it is.
แฟงไรกาดมองเพื่อนแล้วจ่ายมาและลูกนี้โอ้โห โรนัลโดครับ ยิงไปอีกแล้วครับผมนาทีที่81ครับ3-2ฮะ ขึ้นนำอีกรอบหนึ่งครับ ลูกนี้ครับโอ้โหลูกนี้ ตอกส้นมาให้เลยนะฮะ
Done at pace, which led to a simple finish.
โรนัลโดไม่ต้องจับนะครับผม ยิงได้เลยนะครับ
What a big moment in
ปรุงให้เสร็จสับเรียบร้อยครับพร้อมทาน
decisive here.
มีเวลาอีก5นาทีครับ ดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่า ลูกนี้ออกมาทางขวาครับให้ที่กาลินชา กาลินชาเจอคาร์ลอสหน่อย
Well, it's been great entertainment.
กาลินชาอีกรอบนึงครับลูกนี้เปิดมาเข้าซองบุฟฟอนครับก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ชนะไปครับที่3-2ครับ
Well done. What a good finish to the game that was. They wore down the opposition and
เดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดหน่อยแล้วกันนะครับ
that's a really good win for them.
นะครับก็ยิง3นะครับเข้ากรอบ3เลยนะครับ ถือว่าทำได้โอเคมากๆ ก็ยังเป็นโรนัลโดอยู่เหมือนกันนะครับที่เป็น Man of the Match ครับ 9.5 เหมือนเดิมนะครับผม101ยังต้องบอกเลยว่ายังรับประกันได้ว่าเล่นดีในโหมด Manager อยู่นะครับใครที่ไม่มีงบซื้อ105 101ก็ยังได้อยู่ครับไปเสริมตำแหน่งอื่นเอานะครับ ก็ยิงไป2นะครับแล้วก็แอสซิสต์1นะครับผมเป็น Man of the Match ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับในส่วนของแท็กติกก็ตามที่บอกไปเลยนะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ